อยากจะมาร้องกับน้องมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้เจอกันกำลังจะเก็บแล้วแล้วก็ขอให้น้องกลับมาเปิดใหม่นะครับผม
คนอื่นจะเก็บแล้วแต่เป็นพี่เออมาตั้งแป๊บนึงก็ได้
ที่จริงอ่ะจะให้การร้องคนเดียวเพราะว่าไม่คิดว่าจะ ก็ไม่มั่นใจในเสียงตัวเองไงตอนนี้ร้านหลายๆร้านก็เริ่มปิดแล้วเพราะว่าวันนี้เรามาดึกดึกมากสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องใบข้าวไทบ้าน The Series Channel นะคะวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนแพมมี่สุธิดา Channel นะคะวันนี้นะคะน้องโบนะคะมาหาจากอุดรธานีอุดีธานรพาน้องโบ มาที่เยาวราชนะคะเรามีเงินนี่เมื่อวานนี้เราได้ทิปมา แล้วเรามาดูกันว่าเงินแค่นี้จะอิ่มไหมนะคะเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ นี่เราเจอน้องการทัศนาด้วยค่ะ
ค่าตัวไม่จ่ายกอดแต่กระแสช่วงนี้อาศัยแต่กระแสเรา
เอาโตเกียวไหม
เอา
อันนี้คือโตเกียวยักษ์แต่เราจะไม่กินโตเกียวยักษ์นะคะเพราะว่ามันมันใหญ่ไปเรากินไม่หมดเราเรากินโตเกียวน้อยตอนนี้เราเหลือเงินอยู่สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราจะไปดูว่าสี่ร้อยยี่สิบบาทจะกินอะไรได้อีกไหมวันนี้เรามากันสี่คนนะคะทุกคนสี่ร้อยยี่สิบบาทนี่คือสี่คนนะไม่ใช่แพมคนเดียวนะ ได้มาแล้วอันนี้ก็คือรสพิซซ่านี่ก็คือชีสยืดก็คือของตะกล้องนั่นเอง
ขออนุญาตชิมมันแถมก่อนเลย
มีมีแถมด้วยน้องโบไม่กินใช่ปะ ไหนไหนขอชิมมันแถม
เป็นไงบ้างครับ
ไส้หวานไส้ครีม
อันนี้อันแถมไปแย่งมา อืมอร่อย ร้านนี้ร้านนี้อร่อยมากเลยปกติเวลามากินเยาวราชก็จะกินร้านนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก่อนแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะออกมา อุ้ยชีสยืดจริงๆด้วยอ่ะดูดิ ทุกคนถ้าทุกคนเล่น TikTok ทุกคนจะเห็นน้องคนหนึ่งที่เขาร้องเพลงอยู่ที่เยาวราชแล้วก็จะมีพี่ๆศิลปินหลายๆคนเลยที่ไปร้องกับน้องแล้วก็แบบคลิปก็จะแบบบูมหลายๆคลิปเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องการทัศนาไปร้องนะคะเดี๋ยวไปเจอกันว่าจะเป็นยังไง
คนอื่นจะเก็บแล้วแต่เป็นพี่เออมาตั้งแป๊บนึงก็ได้
ฮัลโหลครับ ได้ไหม
มันถ่ายไม่เห็นไง
ครับผมชื่อการนะครับวันนี้ก็อยากจะมาร้องกับน้องมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ได้เจอกันวันนี้กำลังจะเก็บแล้วแล้วก็ขอให้น้อง กลับมาเปิดใหม่นะครับผมอ่ะ หนึ่งผลงานเพลงครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้โลกมีคนรักคนเมตตาให้โลกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกวยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นเลยจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้า กู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้ากู ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
หนูเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ก็ขอร้องเพลงนี้แล้วกันนะคะ ฮะโอฮะโอฮะโอโอ ฮะโอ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  ฮะโอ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  ทำไมมันดูเพี้ยนวะฮะโอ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  สิให้ไปยินดียังกำลังสิตายมึงหูบ่เขินอ่ะ บ่ได้สนมือสั่นวันดีไผสีมีแห้งก็สร้างทอ บ่ไป เหยียบตามระเบียบเซตเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบานปานกระดงกะหากสิตายแต่สุดท้ายกะลุดคงมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา โอ้ น้ำตาตกลงโจกจากบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจเขียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักให้ก็ยังบ่ไป ก็ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอโอ เมื่อเมื่อเธอเบื่อสิคิดหอดเธอได้แต่กอดเสาเทียงแนบไปกองเปียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมากับเมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าก็คือทอดเขาโอ้ยมันเจ็บพอปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาหลิวหลุดไปคือวาวที่เอาคืนบ่ได้ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอินใส่เสียง มาเด้อขวัญเอ่ย ขอบคุณน้องด้วยละกันนะคะวันนี้ที่ให้แจม เย้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะมาร้องเพลงกับน้องนะคะแล้วเราก็ที่จริงอาจจะให้การร้องคนเดียวเพราะว่าไม่คิดว่าจะ ก็ไม่มั่นใจในเสียงตัวเองไงอ่าแล้วเราก็ได้ร้องด้วยไง เราเสร็จภารกิจกับร้องเพลงกับน้องมาแล้วนะคะเราก็เลยจะมากินบะหมี่นะคะร้านแรกที่เราชี้ไว้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยก็แล้วกันจ้า ทุกคนคะเมื่อกี้นี้บะหมี่มาแล้วนะคะแล้วก็หมดแล้วนะคะลืมถ่ายตอนบะหมี่มาแล้วเราจะไปกิน ไส้กรอกต่อ
ใช้ลิปของอะไรครับ
ไม่ได้ค่ะไทยได้
ถ้าอยากรู้ว่าของอะไรก็ติดต่อมาทางข้างล่างนะครับ ใช่ ติดต่อมาแล้วก็จะเป็นของยี่ห้อนั้นทันที
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นของยี่ห้อนั้นทันทีครับในเยาวราชไม่ได้มีแค่ร้านสองร้านที่แพมแนะนำไปนะคะก็ยังมีอีกหลายๆร้านเลยนะคะเพราะว่าบางร้านแพมก็ไม่ได้กินนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้รีวิวนะคะก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาลองกินกันดูนะจ๊ะต้องเจอร้านแล้วนี่นะคะร้านอยู่นั่นเลยเราต้องเดินข้ามถนนไปนะคะทุกคนตอนนี้ร้านหลายๆร้านก็เริ่มปิดแล้วเพราะว่าวันนี้เรามาดึก ดึกมาก เป็นคนไทยที่ดีก็คือต้องข้ามถนนทางม้าลายนะคะ เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม หมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะพี่ต้องถามใคร หมดแล้วค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้มาดึกมากหมดแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมากินใหม่เนาะ ขนมเบื้องป้าแอม เยาวราชสาขาหนึ่งค่ะอ่านถูกไหมวะ นี่นะคะกำลังทำอยู่เราสั่งไปหนึ่งชุด ไม่ต้องต่อคิว รอเอาอย่างเดียว ได้แล้ว นี่ขนมเบื้อง อันนี้ของแพมนี่ของแจ๊ค เมื่อกี้นี้ก็กินไม่หมดหรอก อืม เหรอ
ครับ ร้อนอ่ะ
ไปไป เมื่อกี้นี้เราไม่ได้กินไส้กรอกตรงนั้นเรามาซื้อไส้กรอกตรงนี้ ขายยังไงคะพี่ สิบบาทไม้ละใช่ไหม เอาสี่ไม้
เริ่มเห็นหน้าพ่อหน้าแม่แล้ว
<laughs> ทำไมครับ ได้ราคาสี่สิบบาทนะคะไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาทครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะซื้อเมนูนี้เป็นสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้านะคะก็กำลังทยอยเก็บกันหมดแล้วเราก็จะกลับบ้านไปนอนนะคะพรุ่งนี้ทำงานต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ